ในช่วงนี้นะคะอีกสักครู่เราก็จะได้มีโอกาสน้อมรับฟังธรรมะ จากองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็น
อ๋อมี
ฟังธรรมประจำอาทิตย์ที่ 4 ของเดือนตุลาคม 2556 ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
และญาติธรรมคะสำหรับท่านผู้ที่เป็นเจ้าของรถคอระฆังรอเรือ
เออ มันจะใช้เวลาจับแป๊บหนึ่งมันอัตโนมัติ
2538 ค่ะ คอระฆังรอเรือ 2538 ช่วยเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะช่วยเลื่อนรถของท่านด้วยเนื่องจากขวางทางเข้าออกโรงครัวนะคะขวางทางเข้าออกโรงครัวคอระฆังรอเรือ 2538 รถที่จะออกไม่ได้นะคะขอความกรุณาเลื่อนด้วยค่ะ และญาติธรรมที่รักคะในช่วงเวลาอีกสักครู่นะคะเราจะมีโอกาสน้อมนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะหลังจากนั้นในเวลา 15:30 น.นะคะก็จะเป็น พิธี พระพิธีธรรมนะคะสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณศาลาปฏิบัติธรรมวัดอ้อน้อยธรรมอิสระในเวลา 15:30 น.ค่ะดังนั้นกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่การน้อมรับฟังธรรมะจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระและก็พิธีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ญาติธรรมที่รักคะ สมเด็จพระสังฆราช ในเมืองไทยนั้นนะคะคำว่าสังฆราชนั้น ก็หมายถึง ก็คือพระมหาเถระผู้เป็นใหญ่สูงสุดในสังฆมณฑลค่ะในแต่ละประเทศนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่าประเทศไทยประเทศกัมพูชามักมีพระสังฆราชเป็นของตนค่ะพระสังฆราชอาจเป็นประมุขเฉพาะคณะสงฆ์นิกายหนึ่งหรือเป็นประมุข คณะสงฆ์ทั้งปวงนะคะทุกนิกายในประเทศนั้นๆนะคะซึ่งจะเรียกว่าสกลมหาสังฆปรินายกค่ะคำว่าสังฆราชนั้นนะคะก็ได้มาจากคำว่าสังฆะบวกราชค่ะซึ่งแปลว่าพระราชาแห่งคณะสงฆ์ค่ะ พระสังฆราชของประเทศไทยเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราช และมีตำแหน่งหนึ่งนะคะและมีตำแหน่งเป็นสกลมหาสังฆปรินายกด้วยเพราะทรงเป็นประมุขปกครองบัญชาการคณะสงฆ์ทุกนิกายในประเทศไทยและมีพระอิสริยยศเสมอด้วยพระองค์เจ้าต่างกรมค่ะพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช 2507 ทานโทษค่ะปีพุทธศักราช 2475 ฉบับปัจจุบันนะคะที่ให้พระมหากษัตริย์ไทยเป็นผู้สถาปนาสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชค่ะสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันนะคะคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะซึ่งพระองค์ท่าน ทรงดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 ค่ะ สำหรับพระราชประวัติของพระองค์ท่านนั้นนะคะสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณธรรมเพียบพร้อมด้วยศีลาจารวัตรทรงปฏิบัติพระศาสนกิจในด้านต่างๆเป็น ประโยชน์แก่คณะสงฆ์พุทธศาสนาและก็ประเทศชาติอย่างมากมายและก็ต่อเนื่องค่ะ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งพระองค์ท่านมีพระนามเดิมว่าเจริญนามสกุลคชวัฒน์ค่ะประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 ที่ตำบลบ้านเหนือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และบรรพชาเมื่อพรรษาที่ 14 ณ วัดเทวสังฆรารามจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารจนพระชันษาครบอุปสมบทจึงได้อุปสมบทณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์มี นามฉายาว่าสุวัตตโนและได้ประทับศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารตลอดมาจนกระทั่งสอบได้เป็นปริญญา 9 ประโยคเมื่อปีพุทธศักราช 2484 และเมื่อพระองค์ท่านพระชันษาได้ 34 ปีค่ะในปีพุทธศักราช 2490 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญพระราชาคณะชั้นราชและก็พระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานามที่พระโสภณคณาภรณ์ซึ่งเป็นพระราชทินานามที่ตั้งขึ้นใหม่สำหรับพระสังฆราชเป็นรูปแรกต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวราภรณ์ค่ะทรงเป็นพระราชาคณะชั้นเจ้าคณะรองที่พระศาสนโสภณทรงเป็นสมเด็จ พระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวรและทรงได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในราชทินานามที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ทรงดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระสังฆราชยาวนานกว่าสมเด็จพระสังฆราชพระองค์อื่นๆในอดีตที่ผ่านมาถึง 23 ปี และทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่ทรงมีพระชันษายืนยาวที่สุดในประวัติคณะสงฆ์ไทย นอกจากพระกรณียกิจที่สำคัญทางคณะสงฆ์แล้วนะคะ อันได้แก่ทรงเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมทูต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศ วิหาร นายกสมาคมการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการมูลนิธิพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการมูลนิธิวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ยังได้ทรงปฏิบัติหน้าที่พิเศษอันมีความสำคัญยิ่ง โดยทรงเป็นพระอภิบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชเมื่อปีพุทธศักราช 2499 พร้อมทั้งทรงถวายความรู้ในพระธรรมวินัย ทั้งทรงเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อครั้งทรงผนวชเมื่อปีพุทธศักราช 2521 นอกจากนี้ยังทรงได้รับการทูลถวายจากผู้นำชาวพุทธทั่วโลกจาก 32 ประเทศ ซึ่งเข้าร่วมประชุมสุดยอดพุทธศาสนิกชนแห่งโลกณประเทศญี่ปุ่น ได้ทรงเป็นผู้นำคณะสงฆ์สูงสุดแห่งโลกพระพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ในฐานะที่ทรงได้รับการเคารพอย่างสูงสุด ซึ่งเป็นการมอบตำแหน่งนี้เป็นครั้งแรกของโลก รวมทั้งทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแห่งประเทศไทย ผู้ทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทุกคนปฏิบัติตั้งอยู่ในธรรมะนำไปสู่สันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองนับเป็นแบบอย่างของสากลโลก นี่ก็คือพระราชประวัติใน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ และเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 พระองค์ท่านก็สิ้นพระชนม์นะคะ ซึ่งในการนี้ค่ะ องค์หลวงปู่พุทธอิสระลูกหลานชาวธรรมะอิสระทุกคนนะคะก็จะได้ถวายความอาลัยและแสดงความกตัญญูกตเวที ด้วยการร่วมกันกระทำพิธีพระพิธีธรรมสวดอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณศาลาปฏิบัติธรรมวัดอ้อน้อยธรรมอิสระในเวลา 15:30 น.ค่ะซึ่งก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านนะคะเข้าร่วมพิธีเพื่อน้อมไว้อาลัยแด่พระองค์และก็เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาที่ท่านได้ให้โอกาสพวกเราได้ศึกษาเรียนรู้พุทธประวัตินะคะตามที่ท่านได้เมตตาตามพระราชกรณียกิจอันมากยิ่งด้วยคุณประโยชน์อันมากมายนะคะทำให้พระศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ลูกหลานชาวไทยที่เป็นชาวพุทธได้รับโอกาสในการศึกษาพระธรรมวินัยและก็ทำให้ความเจริญของพุทธศาสนาในประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองค่ะซึ่งในการนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลร่วมกันนะคะเพื่อน้อมถวาย ความอาลัยและก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระองค์ท่านค่ะและญาติธรรมที่รักคะใน ตอนนี้นะคะองค์หลวงปู่พุทธอิสระก็เข้าไปสู่ภายในศาลาปฏิบัติธรรมแล้วนะคะเพื่อที่จะได้น้อมนำธรรมะอันเกิดจากจิตวิญญาณของความเป็นพุทธะการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่านนะคะมาถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นพุทธะให้กับพุทธบริษัทให้กับญาติธรรมได้รับฟังเพื่อนำไปเป็นข้อคิดข้อพิจารณาในการใช้ชีวิตในปัจจุบันค่ะ และเมื่อองค์หลวงปู่เข้าสู่อาสนะเรียบร้อยแล้วนะคะฝ่ายงานพิธีกรจะขอโอกาสที่จะนำพาพวกเราทุกคนนั้นได้แสดงความนอบน้อมต่อองค์หลวงปู่พุทธอิสระและหลังจากนั้นก็จะร่วมกัน กราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาค่ะและหลังจากนั้นแล้วนะคะเราทุกคนก็จะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า จากนั้นองค์หลวงปู่ก็จะมีเมตตาให้ไตรสรณคมและให้ศีล ลำดับนั้นแล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงการแสดงธรรมขององค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะและในระหว่างแสดงธรรมนั้นนะคะก็จะมีในช่วงของการปุจฉาวิสัชนาค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องเรียกว่าการถ่ายทอดทางจิตวิญญาณของท่านผู้รู้สู่ท่านผู้ที่ยังไม่รู้นะคะซึ่งมีวิธีการถ่ายทอดนี้มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะคะซึ่งทำให้พุทธศาสนาเรานั้นยืนยงคงอยู่และก็ ทำให้ไขข้อปัญหาข้องใจสำหรับชาวพุทธและก็ผู้หวังมุ่งเน้นความบรรลุหรือว่าความเข้าใจแห่งธรรมค่ะในครั้งนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะน้อมรับฟังคำวิสัชนาจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะจากนั้นแล้วนะคะในเวลา 15:30 น.ก็จะเข้าสู่ช่วงพิธี ของ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะนี่ก็คือ ลำดับของพิธีการในภาคบ่ายวันนี้นะคะที่พวกเราชาวธรรมะอิสระทุกคนค่ะก็จะได้ร่วมกันกระทำเพื่อ ความ เป็นมงคลนะคะแล้วก็เป็นการ แสดง ถวายความอาลัยและก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ กราบเรียนเชิญทุกท่านนั่งประนมมือเพื่อแสดงความนอบน้อมค่ะ กราบเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกก่อนค่ะกราบ กราบ กราบ เรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านน้อมนมัสการแด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะกราบ กราบ กราบ แสดงความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต ตั้งใจรับไตรสรณคมน์และศีลคอยว่าตาม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิ ตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌปมาทัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
สาธุกราบ กราบ กราบ
เจริญธรรมเจริญสุขท่าน สาธุชน คนใฝ่ดีที่รักทุกท่าน